ไม่มีนะครับ ผ่านนะครับ ระเบียบข้อที่สามเรื่องเพื่อทราบ คำสั่ง
จังหวัดสมุทรปราการนะคะได้ร่วมสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสมุทรปราการขึ้นซึ่งเราจะเรียกย่อว่าอพสทสปนะคะจังหวัดสมุทรปราการขึ้นอีกห้าคณะประกอบด้วยนะคะคณะทำงานจัดทำแผนแม่บทนะคะโดยมีรองแวดล้อมเป็นประธานคณะทำงานนะคะคณะที่สามคือคณะทำงานขับเคลื่อนสนับสนุนการเคลื่อนและสนับสนุนการจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะโดยมีท้องถิ่นจังหวัดเป็นประธานคณะทำงานนะคะในวาระอยู่แล้วนะคะ จึงเรียนมาให้ที่ประชุมรับทราบค่ะ ซึ่งคำสั่งต่างๆเนี่ยทางจังหวัดก็ได้แจ้งเรียนไปแล้วนะคะ
หัวหน้ากลุ่ม สารสนเทศการเกษตรนะครับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับเป็นเลขานะครับ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ร่วมสนองพระดำริ นะครับ มา
ก็คือตอนนี้จะตั้งไว้ใส่ไว้ในทุกคณะครับ ก็คือเดี๋ยวคณะ คณะทำงานสนับสนุน ที่ที่ท้องถิ่นจังหวัดเป็นท้องถิ่นต่างๆนะครับเข้าร่วมก็คือใน
ในพื้นที่อ๋อ
ระยะต่อไป ใช่ครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในคณะต่างๆ แต่ตอนนี้ยังยังไม่มีท้องถิ่นไหนเข้าร่วม ครับ
ปฏิบัติการชำนาญการ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆสองขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกิจกรรมศูนย์ข้อมูลทรัพยากร โดยร่วมกับอพสทที่ร่วมสนองพระราชดำริองค์กรอื่น ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรต่างๆการวางแผน พัฒนาทรัพยากรต่างๆและการนำทรัพยากรไปใช้ประโยชน์และศึกษาค้นคว้าวิจัย ต่อยอดต่อไป นะครับ ผม
ค่ะเราอยากเราอยากทำงานสนองพระราชดำริจริงๆนะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะค่ะ
อันนี้จะเพิ่มในวาระประชุมนี้เลยตามกรอบการใช้ประโยชน์และอำนาจหน้าที่เอาพูดแล้วนะฮะผ่านเลยนะครับ เรื่องที่สี่เรื่องเพิ่มทรัพยากรครับเชิญเลขาครับ ผมประชุมเร็วนะฮะ
ค่ะ เอ่อห้าปีที่หกตุลาห้าเก้าถึงกันยาหกสี่นะคะเพื่อเสนอคณะทำงานจัดทำแผนแม่บทโดยกำหนดให้ส่งข้อมูลภายวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ แนวทางและกรอบการดำเนินงานตามแผนแม่บทระยะ